เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวย พร้อมอยู่ได้เลยบรรยากาศดีมากๆครับตัวบ้านสวยสะอาด มี2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องนั่งเล่น มีห้องครัวไทยครับมีเตาอบมาด้วยพื้นที่เหลือรอบบ้านหลังบ้านก็เป็นลานซักล้างกันได้ บรรยากาศดีโปร่งโล่งสบายครับรอบๆเป็นพื้นที่ว่างเป็นต้นไม้ครับลมโชยเย็นสบายตลอดทั้งวัน ใกล้ชิดธรรมชาติครับแต่เข้าเมืองก็ไม่ยากครับไม่เปี่ยวไม่กันดารเข้าเมืองใกล้นิดเดียว ใกล้ตลาดนะครับรอบๆก็เป็นวิวทุ่งนาและวิวลำเหมืองด้วยมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นตลอดทั้งปีภายในตัวบ้านสวยงามสะอาดพร้อมอยู่ แถมแอร์ให้2เครื่องเครื่องทำน้ำอุ่น2เครื่อง ถังน้ำปั๊มน้ำนะครับใช้ระบบประปาหมู่บ้านนะครับไม่ขาดแคลน วิวทุ่งนาครับเงียบสงบมีโต๊ะไว้นั่งเล่นดูวองวิวชมทุ่งได้สบาย ในราคาเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นเอง เจ้าของขายเพราะว่าย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะครับไม่มีเวลามาอยู่ครับ บ้านสวยๆบรรยากาศดีฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ใกล้กับตลาดแม่คือ พื้นที่125ตารางวาครับตัวบ้านขนาด64ตารางเมตรเพิ่งอายุได้แค่6ปีเท่านั้นเองมีบ้านเลขที่พร้อมน้ำไฟพร้อม พร้อมอยู่ได้เลยครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวแต่ได้บรรยากาศชิลๆสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยตาม ID Line ใต้คลิปนะครับ ID Line เจ้าของอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ